สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quest ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened ก่อนอื่นต้องขออภัยเรื่องเสียงกันนิดนึง พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งจะเป็นหวัดมาเนาะก็อาจจะมีเสียงอู้อี้อาจจะขึ้นจมูกหน่อยๆ เสียงแปลกๆไป ก็ขออภัยนะตรงนี้ด้วย แต่ก็มาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันเนาะวันนี้เราจะมาดูกันที่ deck ด็อบบี้อวาดาครับมีคนขอมาในด็อบบี้ครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วผมเน้นไปที่ออฟคูลัสครั้งนี้เราจะเน้นไปที่อวาดาครับก็เป็น deck ด็อบบี้อวาดาทั่วไปเลย จริงๆแล้วการ์ดหลักๆเนี่ยก็มีแค่อวดากับการ์ดก๊อป combo กับเพอร์มีการ์ดเด้งการ์ดลอยเพื่อที่จะทำให้แบบเราอวดาใส่อีกฝ่ายได้ง่ายๆเนาะที่เหลือก็เป็นการ์ดเสริมอยากจะใส่อะไรก็ได้ ผมไปดูมาก็หลายๆคนก็ใส่แตกต่างกัน บางคนอาจจะใส่คอนฟิงโกมาเคลียร์มอนด้วย อาจจะใส่มาเป็นเวนตัสอาจจะใส่มาเป็น กราเซียสหรือบางคนก็อาจจะไปใส่เป็นเทโบอะไรพวกนี้เนาะบางคนใส่นิฟเลอร์มาบางคนใส่โกลเด้นสนิชมาเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ผมจะไม่บอกว่าอะไรดีกว่าไม่ดีกว่าเนาะแต่ว่าผมจะมาเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเข้ามือที่สุด เราก็จะเน้นเล่นคล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลย นั่นก็คือหลบหมอกใช้ลมพัดมอน หรือไม่ก็ถ่วงเวลาเขาไปเรื่อยๆเนาะถ้าสมมติว่าเขาส่งบอลมาเราก็ใช้อวดาเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วก็ปิ้วเดียวยิงเขาตายเลยตอนท้ายเกม แต่ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายมีแต่เวทไม่มีอะไรให้เราเก็บ stack เลย เราก็ใส่ออฟคูลัสมาเป็น win con รองครับ ก็เล่นเป็นออฟคูลัสกับเจ้า การ์ดก๊อป2ใบนี้ไปเรื่อยๆวนไปวนไปวนไปไม่ต้องใช้อวดาเนาะประมาณนี้ครับ แต่ก็จะไม่ได้เอาเควินมาเก็บ stack เหมือนกับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเราเน้นไปที่ออฟคูลัสก็เลยเอาเควินมาด้วยคลิปนี้เน้นที่อวดาก็เลยมาเป็น combo เฮอร์ไมโอนี่แทนครับเปิดมาเฮอร์ไมโอนี่พร้อมกับอวดาอาจจะได้มอนเก็บ stack มาเลยทีเดียว2ตัว ถ้าเก็บ mana ดีๆเขาส่งมอนมาแบบ ลืมตัวส่งมา4ตัวอะไรเงี้ยเราเก็บ mana เต็มปุ๊บใช้ไป1 stack รอเฮอร์ไมโอนี่แป๊บหนึ่งเขาฆ่าไม่ทันตายเราใช้การ์ดก๊อปปุ๊บอาจจะเป็น4 stack เลยภายในแค่ชุดเดียวเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าผมจะเล่นได้ออกมาเป็นแบบไหนนะ มาครับเกมแรกเจอกับคนญี่ปุ่นเลย rank 9คูมาโมโตะเหรอเมื่อกี้อ่านไม่ทัน rank 9 level โอ้เยอะกว่าผมเยอะอยู่นะ มาครับเราก็กางหมอกไปเลย
Nebulous.
จังหวะแรก ให้เขางงว่าเราจะทำอะไร
Ventus.
โอ้ยเวนทัส โอ้ยอย่างนี้แย่ครับอย่างนี้แย่อยู่
Ventus，红包滚滚。
แย่หรือเปล่านะ
Golden Snitch.
มีกอมไม่เก็บ stack 1ตัว
Nebulous.
พอไหมวะ
Obscurus.
ไม่น่าพอเท่าไหร่
Really, just another exam.
ถ้าอย่างนี้ไปเลยครับ
Obscurus.
ถ้าอย่างนี้ไปเลยดีกว่า
Incarcerous.
เราไปเลยดีกว่าครับเหมือนที่ผมบอกไว้นะ
Incendio.
ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรทันอยู่ครับ
Obscurus.
อุ้ยโอ้โหเขา
Oh, this isn't what the book said.
เดินมาตีทันไม่เป็นไร เอ้ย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 ก๊อมแหมไอ้ก๊อมไม่เหยียบ
Inflate.
เก่งจริงๆ
Whizbang.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Nebulous.
เราโดนก้อมป่วนไงไม่ใช่อะไรหรอก
Ventus
Nebulous.
红包滚滚。
Expulso.
ปึ้มไป เดี๋ยวท้ายเกมค่อยเอาคืนเขาครับ
Golden Snitch. Obscurus.
I've always fancied. All right, everyone.
ผมปล่อยรอนไปด้วยเพราะว่ารอนก็จะชนแรงขึ้นไปด้วยนะเขาใช้ออคูลัสอ่ะ
Sectum Sempra.
เอ้าเซกตัมมันไม่โดนอะดิ
Inflatus. Obscurus. Incendio.
That's it for me. Good luck.
Nebulous.
จริงๆอวดานี่เรายิงใส่เขาเล่นได้นะแรงเหมือนกันครับ400
Ventus.
อ๋อเวนตัสนี่หว่า
Incarcerous. Whizbang.
เด็กเขาแพ้ทางเต็มๆครับ เนี่ยถ้าผมไม่เอาออคูลัสมามันจะเล่นยากมากๆนะก็เอาอวดาตอดเขาไปได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าผมว่าเอาออคูลัสมาด้วยน่าจะดีกว่าครับ
Just another exam.
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
Obscurus.
<laughs> ไม่พอนะครับยังไงก็ไม่พอครับเล่นยังไงก็ไม่ไหวหรอก
What the book said.
บอกเลย
Inflatus. Expulso.
นี่ผมเอาอย่างนี้ได้ไหม อ้าวไม่ได้
Ventus.
เราพุ่งเรากดพลาดเองนะขออภัยด้วยฮะ
Golden Snitch.
อ๋อแต่ว่าออคูลัสเนี่ยออคูลัสบนรถไม่ได้นะเออน่าเสียดายแต่ผมเอาวาดาบนรถได้ครับ
Incendio.
เอ้ารถแตก โอเคเอาไม่เล่นละไม่เล่นละ <laughs> ขอไปด้วย ไม่เมื่อกี้คือถ้ารถเราไม่แตกอ่ะเราจะพุ่งใช่ไหมพอเราพุ่งปุ๊บอ่ะอวดามันจะโดนพอดีครับเออแต่ว่าเมื่อกี้พอรถแตกปุ๊บเราเลยไม่ได้วาร์ปไปข้างหน้าไงจะได้ มาครับคนที่สองอุ้ย ชื่อสี่พยางค์เหมือนกันเลย ใช่ไหมสี่ตัวเหมือนคนเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่คนเมื่อกี้นะ โอ้เป็น Thunderstorm ครับคนนี้ ถ้าเล่นดีๆก็ น่าจะสู้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวดูก่อนเขาอาจจะไม่ได้เล่น เด็กที่เขา ถนัดก็ได้หมายถึงว่าที่การ์ดโชว์อ่ะเขาอาจจะเล่นเด็กอื่นก็ได้
Do you mind if I join you?
เราเก็บ stack กับอันนี้ได้ไหม
Brilliant.
ได้อยู่นะ
Brilliant. Just another exam.
อุ้ย
I think I see a nest of
สอง stack แบบรวดเร็ว ถ้าเขาฆ่าเฮอไม่ได้ภายในเท่าไหร่อ่ะ โอ้ไม่ได้ละไม่เป็นไร
Oh, this isn't
อย่างน้อยเราได้3 stack ครับ
Nebulous.
Obscurus. Thestral.
อ๋อเป็นลูน่าเหรอโอเคเป็นลูน่าครับ
Nebula.
Golden Snitch.
ก็ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน เราวนการ์ดรอครับ ไม่รู้เขาสู้กับอวดาเป็นหรือเปล่านะถ้าคนที่สู้เป็นๆเนี่ยก็สู้ยากนะครับ
Bewitched Snowball.
ถ้าคนสู้เป็นๆก็สู้ยากครับ
Expulso.
Atmosphere Charm.
อ่ะอันนี้เราตอดเข้าไปก่อนแล้วกันไม่งั้นเขาไม่เล่นแน่เลย
Obscurus.
ดูท่าละ ถ้าเราไม่โชว์ว่าเรามีการ์ดอื่นเนี่ยเขาไม่เล่นแน่นอนครับ เห็นไหม
Inflatus.
Stupefy.
เนี่ยเขาจะใช้เวทบนไปครับเขาจะไม่เล่นกับเรา
Nebulous. Golden Snitch.
ผมไม่ใช้การ์ดกอล์ฟกับอวดานะเพราะว่ามีโอกาสที่
Obscurus.
Expulso.
Nebula.
อ่ะซ้ำเขาเลยแล้วกันครับเพราะว่าเขาติด
Obscurus.
stack ออคูลัสอยู่เขาไม่ลงอะไรเพิ่มแล้วครับแปลว่าเล่นเป็นอยู่
Bewitched Snowball.
หรือเปล่า เรียกว่าเล่นเป็นได้ไหม
Inflatus. Nebulous. Golden Snitch. Expulso.
ใช่เขาน่าจะไอ้นี่แล้วครับ
Acromantula Venom.
เขาน่าจะไม่เล่นกับเราแล้ว
Atmosphere Charm.
I've always fun. All right, everyone. We're in this together now.
Stupefy.
อันนี้เขาไอ้นี่เหรอ เอ้า เขาลืมหรือเปล่าอันนี้เขาลืมหรือเปล่า ผมใช้สุ่มไปเลยนะให้เขาเดินเล่น
Sorry, mate. I'm done for.
ครับ
Bewitched Snowball.
Nebulous.
เพราะว่า เมื่อกี้ถ้าเราใช้โยนลอยก่อนอะ อวาดาเราไอ้นี่แน่นอนอวาดาเราว่าวแน่นอน
Golden Snitch.
Erumpent.
ปล่อยชนไปเลยครับชิวๆ
Expulso.
Augmented.
เอาแล้วโดนไง
Inflated.
เรียบร้อย ถือว่าเขาแก้ทางดีอยู่นะแต่ว่าอาจจะลืมป้องกันน้องเฮอครับตอนแรกผมคิดว่าเขาจะยืนแบบหน้าน้องเฮอไม่ให้เราเก็บ stack ที่4ได้นะปรากฏลืมครับเดินหลบ มาครับเกมอีกเกมหนึ่งเจอกับ rank 67แคลิฟอร์เนียนี่ อุ้ย เจอกับผู้เล่นใหม่เหรอ เวลเขาน้อยมากเลยนะ มีเสร็จเป็นผู้เล่นใหม่สูงครับโอ้เดี๋ยวนะเปิดด้วยนี่เลยเหรอ
Golden Snitch.
คุณพี่ใจเย็นนะ เอานี้ไปก่อนแล้วกันครับ
Expulso.
Obscurus.
เฮ้ยผมก็ลืมเดิน ไม่เป็นไร
Standard Book of Spells.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Brilliant.
Whiz Bang.
Ventus!
เขาเป็นเวทล้วนเหรอ
红包滚滚！
Mitotem Locomoto.
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
Mitotem Locomoto.
Peebo's Assault.
ได้2อันเนาะ
Brilliant. Just another exam.
All right, everyone. We're in this together now.
ผมให้เฮอมันเดินไปนิดนึงข้างหน้าก่อนนะ เพราะว่า
Confringo.
Inflatus.
ไม่งั้นเนี่ยเฮอมันจะ
Thestral.
Obscurus.
เรียกอะไรเฮอมันจะเล็ง ตัวเดียวกับเราครับ
Sorry, mate. I'm done for.
Expulso.
อันนี้ลืมเดินบ่อยจัง โอเคอวาดาไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าออพูลัสได้อยู่ อ้าวมานาไม่พอ
Incendio.
Obscurus.
Oh, this isn't what the book said.
อุ้ยไม่ทันด้วยเฮอ ตัดสินใจดีอยู่นะเนี่ย ผมตัดสินใจพลาดเองด้วยล่ะ
Atmosphere Charm.
Nebulous.
เราต้องเดินไว้ด้วยนะ
Nebula.
แล้วเขาจะมีอะไรอีกอะเมื่อกี้
Golden Snitch.
summon เหมือนเขาเป็นเวทล้วนนะครับ summon เนี่ย golem ที่เขาได้มาน่าจะเป็นได้จาก การ์ดสุ่ม
Just another exam.
เล่นกาชาปอง
Obscurus.
Expulso.
Standard Book of Spells.
I can work. All right, everyone. We're in this together now.
นี่ขอเก็บ stack แล้วกันนะ
Oh, this isn't what the book said.
Matagot.
Antipodian Opalite. Erumpent.
นี่ไงมาแล้ว ตัวไหนก็ได้เอาเลยอ่ะชนไป
Confringo.
Nebula.
ทีนี้ก็รอครับ
Behind play wizard's chess.
9มานาเหมือนเดิม
Items of Dittany. Thestral.
อุ้ย มีเทส ทัล
Golden Snitch.
9มานา
Matagot. Aguamenti.
เฮ้ยใจเย็น มาทากอดบังอยู่
Inflatus.
Atmosphere Charm.
ตู้มเข้าไปเรียบร้อย อันนี้เจอกับผู้เล่นใหม่นะเขาไม่ได้แก้ทางอะไรเราเท่าไหร่ครับ มาครับอีกคนหนึ่ง A B C D E F A B C โอเค อันนี้ชื่อแบบตัวละครลับนะไม่อยากให้ใครอ่านชื่อได้ง่ายๆ เด็กเหมือนจะเป็นแนวเบลาทิกไหมเบลาทิกจริงด้วย
Golden Snitch. Antipodean Opaleye.
อุ้ย
Expulso. Monster Book.
นี่แหละ
Brilliant. Just another exam.
เราเอาตัวใกล้ ไม่ได้ แหม่เธอนี่ไม่นัดกันเลย
Incendio.
นี่แน่เฮ
Oh, this isn't what the book said.
อยิงให้เราก่อนไอ้นี่ครับ ก่อนมันจะกัดไอ้ก่อนมันจะเหยียบเรา
Nebulous.
แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย ผมเล็งพลาดนะ
Stack Golden Monster Book of Monsters.
ไม่เป็นไรครับปล่อยมาปล่อยมาแล้วเราเข้ามุมพอเราเข้ามุมปุ๊บเราพัดออก
Niffler.
红包滚滚。
พัดเนี่ยไม่เบานะครับแรงนะเนี่ย ดูดีๆมอนหายไปพวบพวบพวบเลยนะ
Monster Book.
ไม่เบานะ ใครคิดว่ามันเบาๆไม่เบานะฮะนี่แน่ แล้วเรารอ7มานาครับอย่าเพิ่งเคลียร์หมดแต่เหมือนเราจะตีธรรมดาแตกหมดเว้ย
Do you mind if I join you?
ไม่เป็นไร
Antipodean Opalar.
If we work together.
ผมมารวบเลยแล้วกัน นะ
All right, everyone. We're in this together now.
แล้วก็ยิงอัดหน้าไปเลยครับ นี่แน่เอาแล้วโดนคน
Partner.
อะไรวะนะ
Sorry, mate. I'm done for.
Expulso.
ปึ้มเข้าไป
I think I see a nest of nargles.
Nebulous.
เหลืออีก1 stack แย่ละ
Stack of Monster Book of Monsters.
เดินมาเดินมาแล้วเราก็พัดครับทีเดียว
Monster Book.
มากี่ตัวเราก็พัดไปให้หมดอะตัวเดียวทั้งหมดอะ
Nick.
ตู้มาให้จริงๆนะยิงตัวหลังเนาะ อันแน
Antipodean Opalar.
่ ยิงตัว90นั่นแหละ
Magica.
เดี๋ยวรอก่อน โดนตันปุ๊บเราหลบมานี่แล้วเรากลางหมอก
Incendio. Nebulous. Monster Book.
เป็นไง เอามาปุ๊บเราพัดครับมาพัดมาปุ๊บเราก็พัด
Nick.
ตอนนี้เรารอ9มานาได้แล้วนะ
Golden Snitch. Antipodean Opalar.
มับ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 
Expulso.
นี่เนี่ยเหมือนเขาจะพยายามเดินล้อหลอกล้อหลอก
Stack of Monster Book of Monsters.
ล้อหลอก ผมแล้วผมไปครับ
Inflatus.
เอื้อไม่โดนเนี่ยล้อหลอก
Do you need my help?
Magica. Nebulous. Monster Book.
พัดไปพัดไปเรายังมีโอกาสอีกโอกาสหนึ่ง9มา
Nick.
Do you need my
นา
Incendio.
อันนี้
Antipodean Opalar.
จังหวะนี้เราใช้การ์ดกอล์ฟ เพื่อพัดออกไปก่อนได้นะ
All right, everyone. We're in this together now.
65
Golden Snitch. Magica.
เราต้องรักษาเลือดครับ สิ่งเดียวที่มีให้เราทำตอนนี้คือรักษาเลือดแล้ว
Monster Book.
โอ้โหอะไรวะน่ะ รอให้มันเดินมาก่อน
Monster Book of Monsters. Inflate. India.
เรียบร้อย เมื่อกี้เกือบกดพลาดด้วยนะ ถ้าดูดีๆเส้นมันเหลื่อมๆไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้เล่นนานเนี่ย ถ้าใครจะเล่นเนี่ยต้องฝึกดีๆนะ ถ้าฝึกดีๆนี่คือเก่งๆช่ำๆนี่คือแบบเอาเรื่องเลย อีกเกมหนึ่งเจอกับโซ โซอะไรเอ่ย โซโล่ไม่ใช่ โอ้ ทำไมเด็กมันดูผสมผสม เป็นเบลาทิกครับ อุ้ยอวดาขึ้นการ์ดกอล์ฟขึ้นแบบนี้ดีมากๆ แต่ถ้าเขาไม่ส่งมอนมาก็ไม่ดีนะ
Just another exam.
โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้เรียกมอนได้ไหมครับเนี่ย ไอตัวนี้เรียกมอนไหม
Expulso!
ปรับเอาเข้าเราไปก่อนเลยนะโอเคแล้วเราถอยมาครับ
Staff of Monster Book of Monsters.
Really, just another exam. Oh, this isn't what the book said.
รอนิดนึง 7 มานาไม่รู้ทันหรือเปล่า ผมต้องไปยิงตัว เอ้ย ผมต้องยิงตัวนี้แหละ อ๋อ โอเค ไม่ทัน ไม่เป็นไร
Oh, this isn't what the book said.
เจ็บ มากเลยอ่ะ เบลาทิกเปิดมาแบบนี้
Ventus，红包滚滚。
Atmosphere Charm.
Nebulous.
ตายไหม อย่าบอกนะไม่ตาย ไม่ตายด้วย
Also.
ตีทีนึง ปั๊บ โอเค ตาย
Golden Snitch.
แต่เรา3 stack แล้วนะ นะครับ รอไป เขาน่าจะไม่ส่ง summon มาให้เราง่ายๆแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Thunderstorm.
Thunderstorm มา โอเค
Expulso. Obscurus.
เราสามารถหลบสายฟ้าด้วย Oculus ได้นะครับ
Monster
แล้วไง
Cornish Pig.
เรียบร้อย เก็บ stack ครบครับ
If we work together.
ไอ้นี่เอาคืนไป
All right, everyone, we're in this together now.
ไอ้นี่เอาคืน ไป แล้วจะไม่ทำอะไรจริงเหรอ เออ <laughs> เมื่อกี้ผมเสี่ยงดวงไปเลยนะ อะไรเนี่ย คือผมคิดว่าเขาจะส่ง summon แบบ เฮ้ย เราเล็งเอามาปุ๊บส่ง summon ขัดอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอาจจะด้วยความที่ว่า rank มันยังไม่ตึงมากมั้ง มาครับ เจอกับลิลิตู ลิลิตูเป็นน้องหมานะ คนนี้ <laughs> โอเค เลเวล น้อยกว่าผมหน่อย ผมถ้าตีไปตอนนี้ผมน่าจะประมาณแบบเฉลี่ยสัก 14 ครับ 13 14 ถ้าใครอยากรู้ว่าเลเวลเฉลี่ยผมอยู่เท่าไหร่นะ อุ๊ย อันนี้ไม่ค่อยดี
Expulso.
ไอตัวนี้ไม่ค่อยดี
Expulso.
โอ้ยโดนด้วย
Nebulous.
Erumpent.
เดินเข้าหมอกดีกว่า
Indus.
เห็นแล้วไง อะพัดออก พัดออก พัดออก โอ้ย เจ็บนะ มันไม่ตายอ่ะดิตัวเนี้ยต้องตีก่อน ตีปกติก่อน
Brilliant.
โอ้ตีปกติก่อนนะ ให้มันเหยียบก่อนอ่ะ แล้วเรามานี่
Brilliant.
ครับ
Just another exam.
เล็งตัวไกลนะ ให้เฮอเล็งตัวใกล้ครับ อ่ะแล้วเขาจะส่งอะไรอีกไหม เดาว่าไม่ ช็อตไปเลย
Oh, this isn't what the book said.
เชิญ
Golden Snitch.
ช็อตไปเลย5 mana กับเฮอตัวเดียว ชิวๆ แต่เขาจะมีอะไรมาให้เราเล่นไหมอ่ะ เหมือนจะไม่มีเลยอ่ะ
Expulso!
Stock of monster book of monsters.
Nebulous.
โอ้มีแล้ว
红包滚滚！
ไปครับหนึ่งที อีดัมเพนอีดัมเพนมาแบบนี้ โดนชนไปเลยไหมเออยอมโดนชนไปเลยแล้วกัน เพราะถ้าเมื่อกี้ผมใช้การ์ดอะไรก็ตามอะอวดาลีนะครับ มัน stack เต็มพอดีอ่ะ เอ้ยมันเรียกว่าอะไรนะ
Expulso!
มันเป็นการ์ดก๊อปพอดี เออ ไม่ใช่ stack เต็ม เดินหนึ่งสองสามสี่โอเค9 mana
Golden Snitch.
9 mana ครับ เดินละเขาเริ่มเดินละ อันนี้คือไม่ได้นับการ์ดนะ อันนี้แปลว่าไม่ได้นับการ์ดครับ เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่ง
Oh,
ใช้ไปนะ
all right, everyone. We're in this together now.
Inflatus.
Trust me.
เอ้ย
I was supposed to help you.
That's not how you play Wizard's Chess.
ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ จังหวะเมื่อกี้
Whiz bang.
เฮ้ย อันนี้ผมหลบวิดแบงด้วยอะดิ เอ้า จะบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกันเรานะ
Nebulous.
แต่เมื่อกี้เป็นวิธีที่ดีในการกันอวดาครับ ลง summon หรือลงอะไรก็ตามแต่ มากัน
Stock of
Golden Snitch.
ด้านหน้า
monster book of monster.
ตามมานาครับเหมือนเดิม
Nebula.
เรา warp หลบมาก่อน
Expulso.
เอื้อ เว้นทับไปครับ
红包滚滚！
เล่นกับจิตใจคน จังหวะนี้เล่นกับจิตใจคน
Expulso.
ออกไปก่อน เฮ้ย โอ้โห มันยังทันไหม
Inflated.
เออ แล้วอ๋อ ผมลืมกด warp ไว้เหรอ
All right, everyone. We're in this together now.
จังหวะพลาดก็มีให้เห็นเว้ย
Stock of monster book of monster.
ปึ๊บ เข้าไป จังหวะนี้ นี่แน่ไม่โดนด้วย
Nebulous.
หลบหมอกครับ หลบหมอก เราหลบหมอก
Expulso.
เราบึ้นมา เราบึ้นมา แล้วก็ผลักออก เราผลักออก
红包
ก้าวมานาเหมือนเดิมครับ ธรรมดาไม่ชอบ ชอบลุ้นๆ ชอบเสียวๆ ธรรมดาไม่ชอบ
Sorry, mate. I'm done for.
Inflatus.
นี่ไงผมว่าละ เฮ้ย โอ้โห ลืม
Expulso.
เออโอเค เขาใช้แผนนั้นนะ
Nebulous.
เขาใช้แผนนั้นนะ
Golden Snitch.
Stock of Monster Book of Monsters.
ไม่อย่าทำแบบนี้กับผม
Inflatus.
Nimbus 2000.
เรียบร้อย บอกแล้วธรรมดาไม่ชอบ <laughs> คือเขาใช้แผนรอผมโยน Infestus แล้วก็ใช้อะไรบางอย่างเพื่อหนีเนาะเพราะฉะนั้นเราก็โยน Infestus ไปแล้วรอให้เขากลับไปที่เดิมครับ เพราะว่าเกมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดหรือออฟคูลัสใช้เสร็จมันจะกลับไปที่เดิมนะกาจังหวะดีๆก็สามารถทำแบบผมได้ครับ แต่อย่าทำเลย โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck AVADA จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็น deck ใหม่อะไรเนาะก็แค่เอามาเล่นโชว์ให้ทุกคนดูเพราะว่ามีคนขอมาครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยครับอยากเห็น deck อะไรต่อไปหรืออยากให้ทำอะไรบอกกันมาได้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ